คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่าตัวเลขหวยลาวนะพ่อพ่อแม่หวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหวยลาววันพุธนะ หวยลาววันพุธนะคะก็ออกแบบนี้นะอันนี้หลักเลขนะคะที่นาคคัดออกมานะคะ จะเป็นหลักนี้หลักนี้แล้วก็หลักนี้นะคะ ส่วนใครที่จะไปนอยนะคะที่ ที่จะไปนอยนะพ่อพ่อแม่ถ้าเราจะวัดดวงวัดใจก็เอาแค่ชุดนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยไปได้เลยนะ วันนี้ของเขาก็มานะวันนี้ของเขาก็มานะพ่อพ่อแม่ไปดูหน่อย แล้วหวยลาวนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตารางล็อกของเรา อันนี้นะพ่อพ่อแม่ล็อกแรกนะอันนี้ก็คือแตกสี่ตัวนะพ่อพ่อแม่อืม แต่สไตล์ของนาคนะคะหนึ่ง ก็คือสไตล์สายลูด นะคะครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยคือสไตล์สายลูด ลูดเสร็จนะคะเราก็เอามาเข้าชุด เราถ้าเราจะเอาแบบน้อยจริงๆนะคะเอาหลักตรงนี้นะคะหลักตรงนี้มาพ่อพ่อแม่มองดูเลย ไล่เข้าชุดสเต็ปออกมานะคะอันนี้ออกสี่ตัวนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม เนี่ย สี่ตัวเลย ล็อกนี้มาแต่เลขศูนย์ล็อกนี้ก็มาทั้งสี่ตัวเลยนะคะพ่อพ่อแม่เนี่ยมาทั้งสี่ตัวเลยล็อกนี้มาล่างนะ งวดที่แล้วล็อกนี้เขาก็มาล่างงวดนี้เขาก็มาล่างอ่าเนี่ยพ่อพ่อแม่ดู แล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะพ่อพ่อแม่ที่นาคบอกว่านาคจะทำแบบนี้ให้นะ คือนาคหลงหลงนะพ่อพ่อแม่หมายถึงว่า คือนาคยังยังจำไม่ได้พ่อพ่อแม่ของรัฐบาลไทยอ่ะว่ามันจะต้องข้ามไปกี่ล็อกไง มันก็เลยกลายเป็นว่า คือยังทำไม่ได้นะพ่อพ่อแม่แต่เลขหลักเสร็จแล้วนะของรัฐบาลไทย แล้วก็หลักเดียวตัวเดียวก็คือเสร็จแล้วแล้วก็หน้าหลังคือเสร็จแล้วนะของรัฐบาลไทย แต่เป็นชุดแบบเนี้ย จำไม่ได้ เพราะว่า วันนั้นนาคเอาของรัฐบาลไทยกับของลาวนะคะคือมาดูคู่กันเลย แล้วทีเนี้ยคือเราก็สับสน <laughs> นาคสับสนนะว่าพ่อแม่ว่า คือมันจะต้องข้ามไปกี่ล็อกไงว่าพ่อแม่เข้าใจไหม เออเนี่ยมันมันดูหลายวันแล้ววันเนี้ยนาคดูมากเลยอ่ะจนปวดลูกตาไปหมดแต่พ่อพ่อแม่ คือเราพยายามนึกคิดว่ามันจะต้องข้ามไปกี่ล็อกไงเออ แล้วลาวเนี่ยคือนาคก็เพิ่ง คือ บางทีมันก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้นะพ่อพ่อแม่เพราะว่ามันจะมันจะต้องใช้ใช้อีกแบบหนึ่งไงคือมันจะต้อง คือนาคทำไว้อะมันหลายล็อกหลายล็อกกว่านี้อีกนะนาคทำไว้น่ะเนี่ยเยอะเลย คือที่ที่เราทำเยอะก็เพราะ เพราะว่าเราต้องการเลขตัวเด่นออกมาแค่นั้นเอง แต่มันก็จะมีล็อกนี้นะพ่อพ่อแม่สังเกตดูมีล็อกนี้แล้วก็ล็อกนี้ล็อกนี้นะน่าลุ้นพ่อพ่อแม่มองดูนะ แต่แต่นาคว่านะพ่อพ่อแม่หมายถึงว่า นาคก็อยากจะเอา มันจะเขียนยังไงหรือมันจะต้องไปสร้างล็อกใหม่ คือมันจะมีมันมีจะมีเนี่ยมันจะมีเลขหน้าของมันนะพ่อพ่อแม่เลขหน้าของมันแค่แค่นี้เอง เนี่ย เราต้องแยกให้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเขียนไปแบบนี้เลย เนี่ยแล้วแล้วงวดนี้นะเนี่ยงวดนี้เขาก็มามาของเขาเลยเนี่ยเห็นไหมมาใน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 สเต็ปล็อกของเขาเลย เนี่ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอันเนี้ย อืมมันมันมาแบบนี้หรือว่ายังไงเราก็ไม่ หรือว่าจะรวมไปแบบนี้ก็ดีแหละพ่อพ่อแม่ก็ไปจัดแจงเอาเนาะ คือบางที บางทีเหมือนแบบถ้าพ่อพ่อแม่ถามย้อน นาคมาว่าเออแบบนี้แบบนี้คือคือเหมือนเหมือนสมองมันจะ error แล้วนะพ่อพ่อแม่ทีเนี้ยมันไปไม่เป็นแล้วนะ <laughs> วันนี้ วันนี้นะนาคนั่งคิดคิดนะ คิดคิดนะพ่อพ่อแม่ไม่ใช่คิด ไอ้คำว่าคิดนี่หมายถึงว่าคือเราจำไม่ได้ ว่าเราอ่าล็อกเนี้ยคือเราจะต้องกระโดดข้ามกี่ครั้งอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม เนี่ยเห็นไหม หน้าแก้แล้วแก้อีกหน้าแก้แล้วแก้อีกนะพ่อแม่ที่ที่ย้ำย้ำไปเนี่ยเห็นไหมที่ย้ำย้ำไปเนี่ยพ่อแม่เห็นไหมที่นาคย้ำย้ำไปเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม พ่อพ่อแม่มองดูสิเห็นไหม คือเราย้ำย้ำย้ำคือคือความมั่นใจหรือความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือน เหมือนมันจะต้องแบบเนี้ยเออเนี่ยพ่อพ่อแม่ดูเห็นไหมมันมามาสามตัวเลยนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม เนี่ย เนี่ย พ่อพ่อแม่ดูเห็นไหมเนี่ยเลขเนี้ยที่นาคย้ำแล้วก็เลขเนี้ยเห็นไหม คือเราจำสลับกันแล้วคือตารางล็อกเวลามันทำออกมาแล้วมันแบบ อืม คือวันเนี้ย แต่นาคส่งให้พ่อพ่อแม่กี่โมงอันนั้นนาคก็จำไม่ได้อะต้องไปดูในไลน์มันจะมีมันมีชั่วโมงขึ้นอยู่นั่นแหละ คือพยายามนึกนะพ่อพ่อแม่พยายาม คือมันมันมันวันนั้นน่ะท่านถ้านาคไม่เอาของรัฐบาลไทยขึ้นมาพร้อมกันกับหวยเรานะมันก็ จำได้ทั้งหมดคือนาคไม่ได้ติ๊กไว้ไงว่าคือมันจะต้องข้ามไปกี่ตารางล็อกอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือคือที่นาคย้ำย้ำเนี่ยคือมันเหมือนแบบ คือล็อกล็อกน้อยของมันน่ะคืออันนี้ไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมล็อกน้อยของมันน่ะคืออันนี้เนี่ยล็อกน้อยของมันคืออันนี้ เนี่ยอันนี้เห็นไหม คืออันเนี้ยกับอันเนี้ยคือมันจะเด่นมาก อืม เนี่ยเห็นไหม มันก็มานี้แล้วอันเนี้ยคือสี่ตัวแตกเลยนะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่มองดูดีนะตารางตารางล็อกนี้กับตารางล็อกเนี้ย เวลาเขาเดินมันก็จะเดินแบบนี้แหละเออ แต่รู้ไม่รู้แหละแต่วันเนี้ยนาคได้เยอะอืมเพราะของนาคมันหลายสเต็ปนะพ่อพ่อแม่สเต็ปสายลูดนะของนาค แล้วเข้าชุดนะคะแล้วก็โอ้อีกหลายๆอย่างนาคไม่ไม่ไปอย่างเดียวนะพ่อพ่อแม่คือนาคต้องเก็บงานได้หลายสเต็ป เราถึงจะได้คะแนนออกมาแต่วันนี้คะแนนออกมา คะแนนสะสมที่ออกมานี้ก็คือพึงพอใจ แล้วก็ แล้วก็ โอเค <laughs> พักผ่อนได้ <laughs> คือวันนี้นาคปวดหัวมากๆเลยนะพ่อพ่อแม่ที่ปวดหัวไม่ใช่อะไรนะ คือเราจำล็อกไม่ได้ไงเนี่ยเห็นไหมนาคย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาคือมัน คือเหมือนจะต้องมันเขียนกฎอ่ะอืมมันมันจะต้องใช่เหรอมันจะต้องเนี่ยคือเราเห็นอยู่มันมันเห็นอยู่แค่นี้แหละเออเนี่ยฝั่งทางเนี้ยเราก็ย้ำไปแบบนี้ ฝั่งทางเนี้ยคือเราก็ย้ำไปแบบนี้เออเห็นไหมพ่อพ่อแม่ โอ้ วันนี้ได้เยอะ หวยลาวของเราโอเคนะพ่อพ่อแม่ แต่งวดต่อไปคือจะเป็นอย่างไรของวันศุกร์อันนั้นคือเราไม่รู้เห็นไหมที่นาคบอกว่าไม่ต้องไปรอนะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปรอของรัฐบาล ของรัฐบาลมีต้นเดือนกลางเดือนแต่ของของเพื่อนบ้านเรานี่มีจันทร์มีพุธมีศุกร์เห็นไหม จันทร์พุธศุกร์แล้วพ่อพ่อแม่คิดดูว่า คูณไป อ่าเดือนหนึ่งมีกี่ครั้งอ่ะ เนี่ย คูณไปเดือนหนึ่งมีกี่ครั้งที่มันจะต้องออก เนี่ย คือง่ายๆอ่ะตารางล็อกของเราพ่อพ่อแม่เห็นไหมตารางล็อกของเราคือมานะเห็นไหม มาทั้งหน้ามาทั้งหลังพ่อพ่อแม่เออแต่ไอแบบเนี้ยคือเราอยากทำให้พ่อพ่อแม่ดูแบบง่ายๆไง ใครๆก็เอาเข้าชุดได้นะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นคือ คือมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่า คือถ้าทำตารางล็อกออกมาแล้วอ่ะ คือเวลาเราเทียบอีกอันนึงอ่ะ ว่าวางล็อกลงอย่างเงี้ยมันไม่ตรงตารางล็อกของเราอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม โอ้พอพูดแล้วก็หลายขั้นตอน นาคทำเองนาคยังปวดปวดกระโหลกเลยพ่อพ่อแม่ <laughs> <laughs> วันนี้นั่งปวดหัวอยู่คนเดียว ปวดหัวไม่ใช่ปวดหัวอะไรนะคือเราเรา เหมือนจำได้กับจำไม่ได้อะเออแต่เราก็พยายามย้ำปากกามันมันอยู่ที่มือเรานี่แหละเราก็เขียนย้ำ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 เห็นไหมแต่คือความมั่นใจเราก็คือมั่นใจอันนี้นะพ่อพ่อแม่แล้วก็อันนี้เห็นไหมที่นาคย้ำไว้อ่ะ อืมอ่าพ่อพ่อแม่เห็นไหม พ่อพ่อแม่จำที่นาคพูดได้ไหมว่าตัวเลขที่นาคเคยบอกไว้ว่า อ่าล็อกแรกแถวอ่าล็อกแรกแล้วก็ตัวเลขอันกลาง ถ้าเขาไม่มาชุดนี้เขาจะต้องถ่างขาเห็นไหมงวดนี้มาถ่างอีกแล้วนะงวดก่อนก็ถ่างงวดก่อนนู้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 นก็ถ่างเห็นไหม พ่อพ่อแม่สังเกตดูนะว่าตัวเลขมันจะถ่างขากันออกมา เพราะฉะนั้นเรางวดหน้าก็ไม่แน่นะพ่อพ่อแม่มันอาจจะมาล็อกแรกแถวกลางที่นาคเคยบอกไว้แล้ววันนี้นาคก็ตาม คือของนาคคือมันสไตล์สายรูดอยู่แล้วพ่อพ่อแม่เออ เราหนักทุกที่แหละอืมเข้าชุดเราก็หนักรูดเราก็หนักอย่างเงี้ยเนี่ย คือคือไม่ต้องไปรอหรอกพ่อพ่อแม่รัฐบาลน่ะไม่ต้องไปรอมัน ไม่ต้องไปรอ อันนั้นน่ะมันจะเสียเวลาเราเปล่าๆมันจะเสียเวลา ทำมาหาคะแนนเราเปล่าๆ <laughs> อันนี้ความคิดของนาคนะพ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนเนี่ยก็จวดไปเลยเออ หลักเลขเรามีให้ทุกวัน เช้ามาเนี่ยใบ ขาวๆใหญ่ๆเนี่ยซ้ายมือขวามือเนี่ยเราก็เอาให้พ่อพ่อแม่แล้ว เห็นไหม ถามว่าที่พ่อพ่อแม่จ่ายค่าโปรให้นาคอ่ะอืมให้ให้ค่าคะแนนเนาะเออค่าคะแนนค่าขนมค่าขนมก็ว่ากันไปนะพ่อพ่อแม่ คือคือนาคคิดว่ามันก็ไม่ไม่ไม่อะไรเยอะแยะหรอกพ่อพ่อแม่เออ ถ้าพ่อพ่อแม่เห็นคะแนนแล้วพ่อพ่อแม่จะแบบอืม ให้หัวตั้งไปเถอะ <laughs> วันนี้นะวันนี้นะนาคก็อยากได้อะไรเลยนะเพราะว่าปวดหัวมากเพราะว่ามัน มันจำไม่ได้ไงเราพยายามนึกคิด นึกคิดว่าเออมันจะต้องเป็นแบบนี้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 อย่างเงี้ยพ่อแม่เข้าใจไหมอืม แล้ววันนี้นะนาคขับรถมานะเข้าบ้านมา อยู่ๆไปเดินชนประตูอีกโอ้โห หนัก ชนชนตรงไหล่ไหล่พอดีเลยเนี่ย เคล็ดอีก คิดอยู่ในใจนะแม่วันเนี้ย หวยลาวมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลย สรุปแล้วก็โป๊ะเชะเลยพ่อพ่อแม่อืมจิ้มแล้วจิ้มอีกเข้าชุดแล้วเข้าชุดอีกรูดแล้วรูดอีก คือถ้าเป็นแบบนี้นะ รอบหน้าเราก็มีลุ้นนะพ่อพ่อแม่ เรามาเตรียมตัวกัน <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรหรอกเตรียมตัวนี่แหละเตรียมตัวเอาของเราดีกว่า คือคือตารางล็อกอะพ่อพ่อแม่ถ้าเราทำออกมาได้แล้วเนี่ยแล้วเวลาเราคัดตัวเลขเนี่ยมันมันจะยากตรงตรงที่ว่าเราคัดตัวเลข ตัวเลขหลายหลักอะมันคัดง่ายแต่ถ้าตัวเลขแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันจะคัดยากซะหน่อยนึง แล้วพ่อพ่อแม่ถ้าเรา เราเอาแค่บนล่างหมายถึงว่าเนี่ยวันนี้ก็เด้งนะของนาคเนี่ย อ่านาคไขว้กันพอพอไขว้กันเสร็จนาคก็ นี่เนาะแล้วพ่อพ่อแม่ดูบนมันก็มาล่างมันก็มาใช่ไหม อ่ะน่ะบินเดียวๆพ่อพ่อแม่แม่ว่ามันเด้งขึ้นเท่าไหร่อ่ะ เออ คืนนี้เราก็นอนสบายแล้วพ่อพ่อแม่เพราะว่าเรา เราถอนแล้วเออ เป็นคะแนนสะสมนะพ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวหัวตั้งจัดการให้ใจเย็นๆแต่อย่ารีบนะพ่อพ่อแม่ถ้าวันใดที่พ่อพ่อแม่รีบนาคนะคือตัวเลขมันจะแปลไปอย่างอื่นทันทีเลยอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะ <laughs> คือมัน คือเหมือนแบบ เราก็นั่งคุ้นคิดนะว่าเออ มันจะต้องคัดยังไงคือบางทีมันทำเยอะๆมันก็มันก็ลืมเหมือนกันนะพ่อพ่อแม่เพราะว่าเพราะว่าอะไรที่เราลืมอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า คือนาคเอาหวยลาวไปทำไทยไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม เอาเอาชุดแบบเนี้ยไปทำของของไทยอ่ะ ของรัฐบาลไทยเราอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นสับสนไงว่าเออเราจะต้องเอานี้ไปตรงนี้เอาจะต้องเอาตรงนี้ตรงนี้โอ้มันกระโดดข้ามกัน นู่นนี่นั่นอ่ะแล้วทีเนี้ยเวลาเรามาดูตัวเลขสรุปแล้วอะไรเนี่ย เราเอาของไทยหรือของลาวมาทำมันก็รวมกันอีมั่วอีตัวไปหมดเลย แล้วมันก็เลยกลายเป็นแยกยากไงเออ เนาะ วันนี้ก็จวดๆนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวนาคต้องไปบ้านอีก ไปบ้านนู้นเนาะ เพราะว่า เพราะว่าบ้านนู้น คือบ้านเนี้ย คือตำราแบบเนี้ยคืออยู่ได้แต่บ้านนู้น ไม่เอา เทวดาไม่ให้เอาตำราแบบนี้เข้าไปนะพ่อพ่อแม่คือนาคต้องไป ไปแบบไม่มีตำราแบบนี้ <laughs> ถ้า <laughs> ถ้าเราจะเอาตัวเลขอะถ้าเราจะเอาตัวเลขแบบ แบบที่มันอยู่ในอากาศอะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเออแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ แต่คือตอนนั้นอะสมัยนั้นเนาะหลวงปู่ท่านเคยบอกนาคไว้ว่า คือถ้าถ้าหลังเนี้ยหลังเนี้ยคือเราเรานั่งดูตัวเลขดูอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็น อีกที่หนึ่งอ่ะเราจะต้องไปอีกหลังหนึ่งอย่างเงี้ยเออหลังนั้นอ่ะไม่ได้ เออแล้วก็ถ้าไปอีกหลังหนึ่งหลังของอ่า บ้าน ของลูกชายงั้นเออได้ แล้วก็ไปอีกหลังนึงอะได้ แต่หลังหลังกลางนี้ไม่ได้ หลังเนี้ยหลังที่นั่งอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือได้นะคะ คือตำราไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปได้ทุกที่นะพ่อแม่เออแต่นี้เราก็ไม่รู้หรอกแต่หลวงปู่ท่านเคยเคยดูไว้ให้ไง แต่นาคก็เชื่อนะพ่อพ่อแม่เพราะว่า ถ้าเอาไปอย่างเงี้ย คือมัน ตัวเลขมันก็จะแปลไปอย่างอื่นละ มันก็ไม่ใช่ละทีนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นคือ เราก็ดูตัวเลขได้อยู่แค่ตรงนี้แหละเออ ถ้า จะนู่นนี่นั่นก็ต้องไปทางนู้นไปสวดมนต์ไหว้พระก็ต้องไปหลังกลางนู้น เนี่ยพ่อแม่มองดูเห็นไหมตัวเลขโอ้ตัวเลขสวยมากๆเลยพ่อพ่อแม่วันเนี้ย ออกมาแล้วพอใจมากๆเลย แล้วก็ได้เยอะมากๆอืมได้คะแนนแบบเยอะมากๆมากๆมากๆก็พ่อแม่ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวเรา จะไปบ้านนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวของพรุ่งนี้ ก็เย็บเย็บไว้แล้วแหละแต่ทีนี้ว่าเรายังไม่ได้คัดตัวเลขออกมาเนาะพ่อพ่อแม่เดี๋ยว ดึกๆเดี๋ยวนั่งดูก่อน เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ของรัฐบาลไทยว่าพ่อแม่ใจเย็นนะคือนาคนาคดูแล้วนาคจำสลับปรับเปลี่ยนกันหมดเลย อืม มันยังยังเดินไม่ปกติ แล้วก็หวยลาวงวดหน้านะพ่อพ่อแม่นาคคิดว่าอันนี้คือความคิดของนาคนะ นาคคิดว่าตัวเลขล็อกแรกอันกลางอ่ะ ถ้าเขาไม่มาเป็นชุดนั้นเขาจะต้องมาถ่างขาอีกพ่อพ่อแม่เชื่อนาคไหม เขาจะต้องมาถ่างขาอีก อืม ถ้าเขามาถ่างขาแต่เขามาเป็นชุดก็คือโอเคนะวันนี้เป็นชุดนาคก็จัดแจงไว้พอประมาณ แต่นาคมีความรู้สึกว่าเขาต้องแยกเห็นไหมมาแยกจริงๆอ่ะพ่อพ่อแม่แล้วงวดหน้า มันก็หลายงวดแล้วนะ เออแต่ก็ต้องตามมันแหละเพราะว่านาคบอกแล้วว่าจะต้องตามก็จะต้องเอาชุดนี้ให้ได้เนี่ยอืม เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวนาคจะไปบ้านนู้นก่อน